กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 กันยา 64 นะครับ แม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะครับ 10 เลขเด็ดเลขดังนะครับ แม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะครับให้มานะครับ 89 59 24 67 13 85 28 12 26 11 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ 10 เลขเด็ดเลขดัง แม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันครับ 16 กันยานี้นะครับเป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ 16 กันยา 64 นะครับสมหมายนะครับ สมหมายนะครับ ให้มานะครับให้หลัก 5 หลัก 6 หลัก 7 หลัก 5 หลัก 6 หลัก 7 หลักร้อยให้หลัก 5 หลัก 10 ให้หลัก 6 หลักหน่วยให้หลัก 7 นะครับ งวดที่ผ่านมานี่ให้เข้านะครับ เข้าหลัก 10 นะครับเข้าหลัก 7 นะครับสมหมายนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับการนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับ สองหางบนล่างเน้นๆนะครับ สองหางบนล่างเน้นๆนะครับ ให้มานะครับ 6 7 7 6 7 7 6 7 7 6 7 7 นะครับ กันนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับท่านผู้ชม ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ สองหางล่างเน้นๆนะครับบนล่างนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับถูกหวยงวดนี้กันเยอะๆนะครับท่านผู้ชม เฮงๆรวยๆนะครับ กราบสวัสดีครับ